ขอบคุณแม่ค้าเพิ่นให้คำตอบ <laughs> ก็เลยรอหาวนอยู่ในอุตส่าห์คุยเมื่อวานนี่ก็หลงนะครับ เพิ่นก็บอกพิกัดอยู่ เอา ครับขอบคุณครับ นี่คือมา ปกติถ้าบ่ถ้าบ่ผูกนี่มันไปไสบ่หรือมันสิวนอยู่แถวนี้บ่
หนึ่งมันมันแล่นวนไปหากัน
ไป ไปไป ก่อนออกเดินทางก็เติมพลังด้วยนะครับ กับข้าวเหลากับข้าวสวยนะครับอ่า ก่อนจะไปกันวันนี้ มามาครับมา ต้มเกาเหลาเลือดหมูข้าวสวยนอนโอ้ก็จะแซ่บแบบนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับดำสุดลวดนะครับวันนี้ ก็ วันนี้มีที่พิเศษจะพาทุกคนไปนะครับวันนี้ สิพาไปฝึกขี่ม้าเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ใต้สะพานแม่น้ำมูลนะครับวันนี้ก็นัดกับอ้ายทรายเพิ่นไว้ ว่าสิเพื่อว่าสิไปหัดขี่ม้าเพิ่นละ แต่จักสิขี่ม้าหรือสิฝึกม้าดีหรือสิตกม้าหรือจังใดเนาะจังใดก็ไป เอาเป็นว่าเฮาไปติดตามกับผมเนาะไปหัดขี่ม้ากันดีกว่าไปครับไป
I don't know what this is, but I like it like that. I wasn't one to wish, but I'm throwing all the pennies I have. 'Cause you and me got something in between us. Honestly, it's all been kinda easy. I don't know what to think, and I got no time for thinking like that. Oh, and this is all happening so fast. Yeah, baby, I'm falling and I don't think that we don't think can hold back. But maybe I like it like that. I like it like that. But maybe I like it like that. I like it like that. But maybe I like it like that.
ตอนนี้เราก็ข้ามสะพาน โอ้ ตอนนี้เราก็ได้ข้ามสะพานแม่น้ำมูล มายังหมู่บ้านท่าแพแล้วนะครับแต่ว่า จุดหมายเราก็ บ่แม่นบ้านท่าแพนะครับเป็น อ่าฟาร์มอนุรักษ์ม้าพันธุ์ไทยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะ
Maybe, maybe I like it like that. Ooh, baby, I like it.
Maybe I like it. Something's gotta give.
ทางเขาหม้องใดน้อไปเนาะครับ หลงแล้ว <laughs> คุยกันไว้แล้วแต่ว่าผมหลง มาฮอดแล้วนะครับ แต่ว่าหลงทางบ่ฮู้ก็เลยต้องถามแม่ค้านะครับว่าทางไหนน้อเรียกว่าเพิ่นบอกว่าอยู่ข้างวัดแนมหาวัดก็บ่พ้อว่าซั่นก็เลย เข้ามาสำรอมสำแลแม่ค้าซื้อน้ำนำเพิ่นก่อนนะครับจั่งสิเข้าไป อืมเนาะเข้าไปก็สิเจอเลยนะครับเนาะตอนนี้เราก็อยู่บ้านหนองชาดนะครับ อยู่หน้าโรงเรียน <laughs> ขอบคุณแม่ค้าเพิ่นให้คำตอบ <laughs> ก็เลยเลาะหาวนอยู่ในอุตส่าห์คุยเมื่อวานนี่ก็หลงนะครับเพิ่นก็บอกพิกัดอยู่เอาครับขอบคุณครับก็เลยอุดหนุนนะครับ น้ำแดงมะนาวโซดาเนาะอืมครับขอบคุณครับเอาไปต่อครับบัดนี้เพิ่นว่าเขาไปในซอยเลยสิตำอึ้งตึงเลยเราไปต่อบัดนี้ไปผจญภัยบัดนี้นี่ครับถ้ามาจากโขงเจียมทางเข้าก็สิอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงข้ามโรงเรียนเนาะก็จะเลี้ยวซ้ายครับสังเกตว่ามีต้นไม้ต้นนึงอยู่นี่แล้วก็สิมีร้านค้าร้านสามห่อว่าซั่นขายน้ำขายไอ้สินค้าเนาะเขาจะเข้ามาในซอยเนาะไป จะสวบขากันเลย อ้าวเจอมาแล้วครับ อ๋ออ้าวอ้าว โอเค โอ้ อ้าว โอ้ยเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าขอตาย
โอ้อุตส่าห์
จอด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 
ก็จะนำหาได้
โอ้
<laughs> โอ้ยเนาะ
ตะเวนขึ้นสวยพอดีเนาะ โอเคโอเคเบรกก็ได้เดี๋ยว
<laughs> ตามหาจนเจอนะครับ หลังจากเมื่อวานก็คุยกันไว้มื้อนี้ก็ ถามผู้นั้นผู้นี้เข้ามากู <laughs> โอ้ยยังว่าดำสุดลวดผ้ามันตะทีบ่เรียนอีหลีแน่ทักทายกันละบาดนี้
คนพาเพื่ออะไรกันหรอก
อ๋อ ครับครับ
ทงกับบรรยากาศ
ทักทายกันแล้วบัดนี้
บรรยากาศทง
ครับโอ้เอา นี่ครับมื้อนี้ เอาเดี๋ยวเราไป พูดคุยกับพี่ต้อยเนาะว่า เพิ่นสิพาเราเฮ็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้เนาะ ไปก็ระหว่างรอนะครับ ตอนนี้เรารอพี่ต้อยเนาะ ที่จะพาเราไปขี่ม้าเราก็จะพากับทุกคน ไปชมแม่บ้านของพี่ต้อย เฮ็ดกับข้าวเอ้ยเฮ็ดขนมเนาะโอ้ลืมไปไปเดี๋ยวไปดูขนมเนาะนี่ ระหว่างรอนะครับ โอ้เสียงหมาฮ้องหมาฮ้องแล้วนะครับ
ว่า แม่บ้านก็ทำขนมจีบ
อันนี้ แม่บ้านทำขนมจีบเนาะ โอ้ครับ นี่ครับเพิ่นขายทุกเย็นนะครับ
บ้านด่าน
ตลาดบ้านด่านนะครับ ผู้ใด
จ้ะ
เคยกินหรือว่ายังบ่เคยก็สามารถอุดหนุนได้นะครับแต่ผมก็กินด้วยล่ะ <laughs> ซื้อกับคู่แรงนะ
ซื้อเกือบทุกเย็น
ถือว่าอร่อยครับ เนื้อหมูกันแน่นนะครับ อืมแล้วก็รู้สึกมีสูตรตัวเองไหมครับนี่
จ้ะ
อ๋อ
สูตรตัวเองเลยจ้ะ
อ๋อ หมูนี่ซื้อมาหมักกิโลครับนี่
จ้ะสสองโลค่ะวันนี้
สองโลโอ้
สองโลสามโล
อืม นี่ครับ อืม
อืม
เอาก็จะมี
โอเค
<laughs> แขกพูดมาเยือนสักหน่อยนะ <laughs> เอา
<laughs>
โอเคครับเอา
เออ จ้ะ
โอ้แต่ผมก็กินผมกินทุกวันนะครับนี่
จ้ะ มีสิ
อร่อยอร่อย อืม
เนื้อแน่นแป้งน้อย
เอ่อแล้วหลังจากที่ห่อเนี่ยเขาเรียกห่อเนาะ
จ้ะ
แล้วจะทำไงต่อครับเนี่ย
เอาไปลวกนิดนึงให้แป้งมันสุกก็มันจะทำให้แป้งนุ่มขึ้น
ครับครับ
เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีแป้งไอ้ห่อเกี๊ยวโดยเฉพาะน่ะเราก็เลยต้องมาปรับเอา
อ๋อ อ๋อ
ไม่งั้นมันจะแข็ง
ก็คือถ้าคนที่ทำแล้วรู้นี่เขาจะรู้ว่าใช้แป้งอะไรใช่ไหม่
ใช ใช่โดยปกติมันจะมีแป้งของทำทำขนมจีบโดยเฉพาะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าที่เนี่ยไม่มีวัตถุดิบที่นี่ไม่มี
ครับ
ก็เลยต้อง ต้องเอาแบบดัดแปลงเอาอะ
อ๋อก็ต้องมาแปลงเอา
ไปลวกนิดนึงแล้วก็ใช่
หลังจากนี้แหละครับ หลังจากที่
อันนี้ต้องไปแช่ตู้เย็น
เอาไป แช่ตู้เย็นอีก แช่ตู้เย็นก่อนหรือนึ่งก่อนหรือยังไงก่อน
ใช่ แช่ตู้เย็นก่อน แช่ตู้เย็นให้มันเซ็ตตัว
อ๋อ
ให้ให้ไอแป้งแป้งขนมจีบเนี่ย แป้งเกี๊ยวอ่ะ
ครับ
ให้มันติดกับไอเนื้อหมู เวลาเราลวกปุ๊บมันจะจะเซ็ตตัวเข้ากันแต่ถ้าเราเอาไปนึ่งหรืออะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะร่อน
อืม ถ้าคือทำไม่ถูกกรรมวิธีก็จะไม่น่าอร่อยแล้วก็ของจะเสีย
ใช่ ใช่
อ๋อ อันนี้เป็น
มันจะไม่สวย
อันนี้เป็นหลักสูตรของพี่นิดนะครับ
เทคนิค ใช่
<laughs> เอาขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ถ้าใครสนใจหรืออยากชิมก็
บ้านด่าน
ตลาดบ้านด่านนะครับไป
ค่ะ
ตลาดบ้านด่านครับผมครับเอา
จ้า
ก็ตอนนี้เราก็จะมาชมกิจวัตรตอนเช้าของหมานะครับ ที่เพิ่นจะพาเราไปเบิ่งว่าตอนเช้ามีหยังแหน่เนาะในการดูแลหมา แล้วก็ขั้นตอนต่อๆไปเนาะไป ปกติถ้าบ่ถ้าบ่ผูกนี่มันไปไสบ่หรือมันสิวนอยู่แถวนี้บ่
หนึ่งมันมันแลนวนไปหากัน
โอ้
ที่บักก็จะไปกวนมันนั่นกวนมันนี่
เออเออ
คันบักไหนมันมีเรื่องกันมันก็จะมันก็จะนำกันเลยนะ
<laughs> นำนี่หมายถึง
ไอ้ปั๊มกันเนี่ยดิ
เอาข้อนี่บ่ปั๊ม
ไอ้กัดน้ำแม่กัดเตะ
บ่
เออ
โอ้
อันนี้ฝึกตั้งแต่เริ่มต้นนี่มันไอ้สามารถขี่ขี่ได้แบบนั้นอ๋อนี่
ครับ
ขี่ได้คือขึ้นขึ้นง้อขึ้นกล้วยนะ
อืมตายเลยเด้บัดนี้
เห็นบ่
จักสิได้ขี่ม้าจักสิม้าดีดม้าหยังแล้วบัดนี้
เห็นบ่เห็นบ่เฮาบ่ต้องเฮาบ่ต้องมีเรื่องเหียนกลับไปได้
อืม อันนี้ม้าม้าม้าเอ้ยม้า <laughs> พันธุ์ไทยเนาะ
เอาเนี่ย
อ๋อม้าพันธุ์พื้นบ้านเนาะครับเนาะ
มาไทย โอ้
ทุกคนอาจจะเคยเห็นเคยขี่นะครับผมดำสุดยังบ่เคยขี่เลย
เนี่ยก็เฮาแค่ประคองแค่เสือกมันว่าเดียว
อ๋อ
โอ้ตัวนี้คือเฮาฝึกเองบ่ล่ะเฮาสามารถได้
แหมจินตนาการผมนี่ก็ว่ามีเสือกสนเข่ามาสองข้างไงนี่
เพราะมันจินตนาการออกคือภาพจำภาพจำคือคนมันต้องมีเครื่องมือพร้อมแม่นบ่ล่ะ
อืม <laughs> อ่าฮะ
แล้วก็มีอ่าบังเหียนมีอานมีเอิญแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันทุกอย่าง
ผมนี่จะพยายามบ่เข้าหลังม้าเด้อครับ <laughs> บ่แม่นแนวสิเข้าหลังม้าย้านม้ามันดีด
เออทีนี้ ทีนี้มา มาที่เฮาผ่านการฝึกแล้วเฮาก็สามารถดูแลง่ายๆได้
ครับ
ตัวนี้มันก็ฮู้นิสัยคน
อืม
คนขี่คนขี่ก็ต้องนิสัยมันแต่ละตัวแต่ละตัว
อ๋อก็ต่างคนต่างรู้ต่างต่างบอกง่ายว่าก็ต่างคนต่างศึกษากัน
นิสัยแม่ มันมีบักดื้อมีบักอ่าเว้ายากมีบักฉลาด
เออ อืม
ครับบักใดมันฮู้จักความแน่เฮาก็สามารถบอกข้างสองข้างมันก็จำได้ว่าคือหยุดมันก็หยุดบ่ล่ะแต่บัก
อ๋อ อ๋อ โอเค
บางตัวนะมันเฮ็ดๆอ่ะยุดมันก็วนนี่หั่นล่ะวน
เออ
อยากไปนะ
เป็นหยังมาคือดีดข้างหลังเหรอ
หมายถึงว่า คำว่าดีก็คือหมามันเตะบ่ได้เลย
อืม
มันดีกันหลังคือมันหนึ่งการระวังตัว
อ๋อ
ระวังตัวของม้าเนี่ยมันจะไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
เออ
เขาถึงไม่เข้าใกล้บางทีมันไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามีอะไรข้างหลังมันว่าตามันอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
มันระวังตัวมันก็คือเป็นสัญญาณของมันคือ
เป็นสัญชาตญาณมันซะนี่ อ๋อ
เออแต่ว่า พอเราพอมันเป็นอย่างนั้นคือม้ายังไม่ได้ฝึกการการรับรู้
ครับ
การรับรู้การระวังตัวความความที่มันกลัวกลัวมันจะมีคนทำร้ายมันเนี่ย
อ๋อ
เออแต่พอเรามาฝึกแล้ว มันก็ไม่มีอาหารอะไรคือมันก็
อ๋อ
เนี่ยปกติถ้าเกิดม้าที่ยังไม่ได้ฝึกมันมันอย่างนี้เวลามันก็จะ
ครับ
มันก็จะพยายาม
อ้าว
ต้องกระโจน
ฟังไว้เด้อฟังไว้เด้อครับเด้อ
อ่า
ฟังไว้เด้อ
อ่าบางคนก็
ผู้ใดมาเข้าข้างหลังให้ระวังให้ดีเด้อ <laughs>
เออบางคนมาอย่างนี้มันไม่รู้แล้ว มันไม่มันไม่รู้แล้วว่าจะมาทำอะไรมันเนี่ย
อืม ครับ
มันก็อันตรายแล้วสำหรับม้าที่มันระวังตัว
อืม อ่าฮะ
แต่แต่ม้าที่ฝึกแล้วคือเราสามารถลูบได้ทุกสิ่งทุกืทุกส่วนของร่างกายมันเลย
เอา อ ม สัมผัสด้วยฝ่ามือได้เลย
ใช่แล้วมันก็จะมาหอมมาดมเราก่อนแล้วเหมือนหมาเหมือนแมวนี่แหละ
อ๋อ เกิดความคุ้นเคยเออ
เออมันก็จะบอก
ไว้เนื้อเชื่อใจ
ทักทาย
เออ
ใช่ใจว่าคนนี้ไม่ได้มีอะไรกับมัน
อืม นี่ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราย่างไป พามา ไปกินน้ำเนาะ ผมชอบบรรยากาศนี่นะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาสิเนาะ ไอ้สิมีกระปูนะครับนี่สมัยเด็กน้อยนี่ ว้ายบ่อยากสิคุยเลย ไปขุดปูนำทีมงานนำหมู่นำกองตะกี้เนาะ เอา
เอ๊ะเจ้าพายุ
โอ้ซื้อเจ้าพายุพุ่นน่ะ
ครับ
แน่นอน
นี่เป็นสิงห์ใหญ่อยู่ที่นี่
โอ้สิงใหญ่เลยบ่แต่หมาก็ยังมีสิงใหญ่เนาะบ่มันมีคน
เขาเรียกว่าจ่าฝูงนะ
โอ้
อันนี้แหละ
ว่า ห้ามลำห้ามเกินหน้าเกินตาดิ
เป็นหนังตาอะไร
โอ้
เวลาเรียนเนี่ยคุณต้องอยู่หน้าตลอดนะ
ว้า
แต่วันนี้เสื้อไม่มีเรื่อง
เนาะ ตายเลยสกัดดาวรุ่งขนาดเลย
ของของหมาเขาต้องหูแต่ละตัว
อืม หืม สกัดดาวรุ่งขนาดเนาะ
น้ำน้ำ
พามาไปกินน้ำนะครับเพิ่นมีหลายตัว เพิ่นบอกว่ามันเหิมนะครับ คุณนะ ห้องทักทายกันดีขนาดเลย ไอ้ยะ โอ้
ดมดมดม
ไอ้ที่ดมนี่เพื่อพิสูจน์กิน
พิสูจน์กิน
ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
แมนเพิ่นสิเพิ่นสิขึ้นเขาวันเถาะ
อ๋อ
เพิ่นขึ้นได้ปั๊บเลยเด้อค่ะมัน
ว่า
บ่บ่บ่ตอนนั้นบ่
อ๋อ <laughs> ม้านี่มันมีฤดูกาลผสมพันธุ์บ่
เอาไว้ได้
หรือเอาได้ตลอดแล้วแต่
เอาตลอดเขามันขึ้น
โอ
อยู่ที่แม่ตัวแม่มันป่วยกินมาย่ำแหลมก็
้ โอ้
เอาไปหลังขายขายแค่ที่เพื่อนเพื่อนต้องกินได้เดี๋ยวเสียท้าย ไม่ต้องไปกินน้ำ อ่า
โอ้น้ำก็ใสนะครับเนาะ
ปลาหลายกันเลย
ว่า ข้างวัด
No. แรงน้ำแรงน้ำธรรมชาติส่วนตัว
มีตัวแม่บ่นี่ตัวสูงๆตัวแม่บ่
โอ้โห
ตัวผู้กัน
ตอน สองตัวตอน
โอ้
ตอนที่เนี่ยกินตัวผู้มาออก
โอ้
มันก็เลยงงกันว่าไอ้
<laughs> ตกลง
เป็นแม่หรือเป็นผัว
<laughs> งงเลยเนาะ
หามองสิเสื้ออย่างเดียว
ตกลงว่าหมาก็งงเป็นนะครับ <laughs> โอ้ เอากินน้ำเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวไปรอชมถัดไปแล้วกัน เพื่อว่าสิมีหยังให้เราได้ชมหรือเซอร์ไพรส์อีกเนาะ ไป
ผมมักแบบพื้นๆธรรมดาเนาะ
ก็หลังจาก เพิ่นพาเบิ่งกิจวัตร ช่วงเช้าของอาชาแล้วนะครับ ของม้านี่ล่ะ เราจะเข้าสู่พิธีการบัดนี้ ว่ามีหยังแหน่เนาะ ไป แต่ว่าต้องติดตามชมใน อี พี ที่สองนะครับ ว่ามันจะเป็นจั่งใดจะระทึกบ่ จะม่วนจะฮาเนาะครับเนาะไปชม อี พี สอง